ติ๊กไปเที่ยว
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ ทะเลสาบคาวาคุจิโกะนะฮะ บังเอิญครับ วันนี้ฮะ ตอนที่เราเช็คอินครับ คุณป้านะครับที่เป็นเจ้าของโฮสเทลเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆ เพราะว่ามีเทศกาล ดอกไม้ไฟนะทำให้พวกเราฮะก็เลยเดินมาตรงทะเลสาบตรงนี้ แบบมั่วๆ ซึ่งยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้คึกคักมากเลยนะ แบบว่ามีชาวญี่ปุ่นเนี่ย สาวๆ หนุ่มๆ ใส่ชุดยูกะตะมากันเต็มระแวกนี้ไปหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็รู้ไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับว่างานนี้มีอะไรนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปรู้ฮะอย่าลืมกด subscribe ไว้ก่อนนะครับ ไปดูเลยดีกว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ครับประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าริมหาดไม่ใช่ริมหาดสิ ริมทะเลสาบนี่ก็มีคนมาจองพื้นที่กันเยอะแล้วเลยนะครับ
係員の指導に従うようご協力をお願いいたします。
นี่ ตอนนี้ก็มาแดดดีมากเลยนะครับ เวลา5 โมงกว่าๆนี่ก็ในงานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอาหารการกินเยอะมากนะ แบบว่าเรียกได้ว่าน่าจะ เต็มอิ่มอ่ะอัดแน่นมีทุกอย่าง เมื่อกี้ชี้ไปดูอะไรมาแล้วบ้างเมื่อกี้
ก็มีเนื้อครับ มีปลาหมึก
ยากิโซบะทาโกยากิคาราเกะน้ำแข็งใสโอ้โห
ปลาหมึกนี่ขอบอกว่าคุ้มมาก ประมาณสัก600 เยน
600 เยนนะ
คือตัวใหญ่กว่าแบบมึงไปกินฟูจิอะไรเงี้ยครับ คือหลายร้อยเท่า
เมื่อกี้กินกันไปสองคำ
ครับผม
พอละ <laughs> คือเจอวงเดียวก็จอดละ
คือ
ใหญ่มาก
สามคนน่ะ ประมาณถาดหนึ่งกำลังดีเลย นะครับ
ถือว่าดีเลยอ่ะถือว่าดีเลยแล้วก็รสชาติดีมากนะฮะ
work มาก รสชาติดีมาก อร่อย
แน่นมากเนื้อแน่นมาก
เนื้อแน่นมากขาวอวบเลย
หมายถึงเนื้อมึงเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเค เดี๋ยวเดินไปดูต่อดีกว่าว่ามีอะไรนี่ตอนนี้เรากำลังหาที่ทางนะว่า ปกติเนี่ยผมเห็นบางคนที่เขาเสื่อมาจองปูหาที่นั่งกัน
ครับผม
ซึ่งเราเองก็นะนูฟนะแบบว่าเป็นเด็กหัด เขาเรียกว่าหั
หัดดูพลุ
ดดูพลุ หัดดูพลุก็
หัดดูพลุเลเวล1
เดี๋ยวกำลังคิดว่าจะไปหาเสื่อแถวๆนี้ไม่รู้มีขายไหมแล้วก็จะมาลองหาทำเลดีๆ
yeah ครับผม
ทำเลดีของเรานี่คือไงครับพี่ชีฮะ
สาทร น่าจะดี
มันคนละแบบกัน
สาทรสีลม
ประมาณนั้นนะที่แพงนะ
อ๋อ ติดรถไฟฟ้า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะหาที่ติดรถไฟฟ้านะครับไปดูพลุกันนะฮะ โอ้ยยิ่งเย็นนี่รู้สึกว่าบรรยากาศยิ่งคึกคักนะฮะตอนนี้นี่คนเยอะกว่าเดิมประมาณแบบว่า
ครับผม
4-5 เท่า
เยอะมาก
เมื่อกี้ตอนเดินมาโง่ๆนี่ยังแบบว่า <laughs> ยังน้อยๆอยู่เลยนะ
ตกใจ
ยังรู้สึกว่าเฮ้ย เราสามารถหาที่ทางได้ตอนนี้เริ่มวิกฤตแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจะมีที่ให้เรานั่งหรือเปล่า
อ่า ครับผมวิวดีมากครับ
วิวดีมากแล้วก็
วิวดีมากครับ
เหมือนคนที่มาดูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กๆนะ
เด็กๆครับ
น่าจะชั้นแบบสาวๆมัธยม เป็นประมาณสัก 60%
ครับแต่น่ารักครับการันตี
เนี่ยเดินมา4คนเนี่ยเท่ากับเราคนหนึ่ง
การันตีครับ
คิดอะไรด้วยไม่ได้ นี่เหมือนเขากำลังเซิร์ฟเลยนะฮะมีการจุดแบบว่า ลองเชิงนะที่ ท้องฟ้า ต้องเล่าก่อนว่าเรา3คนนี่เคยนัดกันมาเพื่อจะมาเทศกาลเขาเรียกว่าอะไรนะฮานามินะ
ย่า ฮานามิฮานามิ
ฮานามิหรือฮานาบินะเนี่ยฮานาบิ
ฮานาบิ
ฮานาบิอันนี้ใช่ฮานาบิเทศกาลฮานาบิก็คือเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ
ฮานาบิ ใช่ครับ
เราเตรียมเอาไว้เลยเราจะไปดูเทศกาลฮานาบิที่แม่น้ำซูมิดะ
ใช่
ในโตเกียว
เราตอนนั้นเราคุยกับ organize ไว้ด้วยว่าจะให้เขาแบบจัดที่ดีๆให้เรา
ใช่
เขาเป็นคนจัดงานเลยนะวันนั้นอ่ะ
เต็มที่เลยดีมากๆเลยซึ่งวันที่เรามาครับ
ใช่
พายุเข้าฮะ
เ
เนื่องจากว่า เห็นคนเขาเอาเสื่อมาปูนี่เราก็เลยว่าตั้งใจว่าจะไปหาเสื่อมาปูบ้างแล้วก็เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่า มีร้านไอ้เนี่ยบลูบลูเนี่ย
อ่า
แล้วก็ WBON เนี่ย
อ่านว่ารอใจ
แต่ อ่านว่ารอสั้นเนี่ยแหละ
เออ
ก็เลยว่าจะมาดูนะครับเมื่อกี้ก็ถามไม่แน่ใจว่าเป็นคนชาติไหนนะแต่ดูน่าจะเป็นคนจีนนะครับที่แบบว่า
ไม่แน่ใจ คือจริงๆทาง organize ก็จองโรงแรมไว้ให้เรานะแต่ว่าเราอะอยากได้แบบอะไรที่มันเป็น
เอาเหรอ
local
local นะอยากใช่อยากใช้ชีวิตแบบว่าเผชิญโลก
หน่อย อ่าใช่
มาดูขนาดของ มอตโตะนะครับ เมื่อกี้ครับ เล่าประสบการณ์ครับไปถามที่แคชเชียร์เลยครับอย่างมั่นใจว่ามอตเตะ
นอนได้
อาริมัสกะ งงกันทั้งร้านเลยนะฮะ
มอตโต
มอตโตะมอตโตะนะครับเสือแปลว่ามอตโตะ เนี่ยได้ขนาด6ก้น พอดี
เออ ยิ่งใหญ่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 
เย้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 กลางหน่อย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  เอ เอ โอเคโอเค
สาม
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะไม่ทันตั้งตัวเลย
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ตอนนี้นี่ก็1 ทุ่มเฮ้ยแต่เวลามันตรงป่ะวะเนี่ย ยังไม่ถึงด้วย
เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตะกี้
ซ้อมวอร์มวอร์มวอร์ม
อ๋อเมื่อกี้คือการวอร์ม
จะมีคนเดินสะดุด
สะดุดปลั๊ก
เดินสนวน
เขาบอ
เขาโดน
กว่าจะเริ่มทุ่ม 15เมื่อกี้ 1 ทุ่ม 38นะฮะใกล้จะเริ่มแล้วฮะอีก2 นาทีเท่านั้นฮะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันดีกว่า นี่ H R โอ้ จบไปแล้วนะครับกับ
รู้
การดูพลุแบบยาวนาน non-stop คือผมไม่เคยดูพลุยาวนานขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ชั่วโมงนะ
ชั่วโมงกว่าๆนะไม่รู้กี่ชุดนะไม่รู้กี่นัดนะแล้วก็มาหลายจังหวัดเลย
ชั่วโมงกว่าๆเยอะ ใช่
ยกกันมาทั้งประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะก็เป็นไงบ้างครับบรรยากาศที่เป็นไงบ้างฮะ
อลังการมากความรู้สึกผมไม่เคยดูเทศกาลพลุมาก่อนเลยนะครั้งแรกของผมเหมือนกันนะในการดูเทศกาลพลุต่างแดนนะที่ญี่ปุ่นนี้
อ่า อ่า
ฮานาบินะฮานาบิ
ก็ โอ้โหแม่งแบบ ยิงกันยับเลยอ่ะตุ้มปังปังปังเสียงสนั่นลั่นทุ่งแบบแม่งสะใจชิบหาย
ยังไงครับ ปัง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  <laughs> คือแต่แบบว่าคนดูนี่แบบว่ามีความแบบว่าเรียบร้อยนะ
อ่า
คือเราดูเนี่ยเราแบบเช
เออ
อุ้ย จบแล้วเวลาจบแล้วเฮ้
เออ
จนแบบเฮ้ยเขาไม่เฮ้กันว่ะ
เฮ้ยเขา
เออบ้านเขาเฉย
บ้าน
แบบมีเพียงความ
เขาตบมือธรรมดา
สุขุมนุ่มลึก
ๆอ่า
เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราไอ้นี่ไปวะ
นี่กูเยี่ยกูตื่นเต้นเกินงานเอาอะ
แต่แบบดีอ่ะคือดีจริงๆนะครับแล้วก็พี่ชีเป็นไงฮะ
น่ารัก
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 พลุเหรอ
เนี่ย น่ารักดีน่ารักมากเลย
มีจักรแร้ขาวด้วย
พลุก็แบบ
ครับเฮ้ยเดี๋ยวไปชิมก่อน
เออ มันได้บรรยากาศถึงความเป็นเขาเรียกอะไรนะเทศกาล
อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค
เทศกาล คือพลุมันก็สวยแต่ว่าสิ่งรอบๆตัวมันยิ่งขับให้มันรู้สึกว่า
ครับ
บรรยากาศอะไรนี้
จริงๆบรรยากาศ
เออ
ด้วยใช่
ดีคือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในเทศกาลนี้นะก็คือการที่สาวๆหนุ่มๆใส่ชุดยูกะตะ
เออ เออ ใช่
คือมันทำให้บรรยากาศเนี้ยมันดูน่ารักอะแล้วก็คือมันเหมือนกับว่า
ใช่ เออ
มันเป็นวันพิเศษช่วงเวลาพิเศษของน้องๆที่แบบว่าจะมีหนึ่งปีไม่รู้มีกี่ครั้งหรอกแต่คือไม่ได้มีกันบ่อยๆที่จะได้แต่ง
อ่า อ่า แต่งสวยแต่งสวยแต่งสวย
ชุดยูกะตะออกมาแล้วก็แต่ละคนก็จะมีความตื่นเต้นซึ่งกันและกัน
เออ อ่า
บางคนเนี่ยเห็นเจอเพื่อนแล้วคาวาอี้แล้วขอถ่ายรูปกันหน่อยแลกรูปกันหน่อยอะไรเงี้ยฮะมันรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลย
อ่าใช่ใช่ เป็นการเตรียมตัวมางาน
แล้วก็เห็นเยอะเลยนะไม่ได้มาดูดอกไม้ไฟหรอก
นะ ใช่ ใช่
มาเสียหญิงมาเสียหญิงด้วย
มาเจอกันเอง มาแบบมาหาเพื่อนมาแบบมาเขาเรียกมาเอาตัวมาอยู่ในบรรยากาศอะไรเงี้ยนะ
จังหวะว่าจริงๆแล้วตอนที่เขายิงพลุกันก็ยังเห็นคนเดินกันเยอะนะ
ใช่ใช่เยอะเลยแหละ
เออไม่ใช่ว่าแบบว่ามันเป็นเหมือนแบบ
เยอะเลย
อะไรอ่ะมันเป็นอีเวนต์เพื่อมาเจอกัน
อ่า
เอออะไรอย่างเนี้ยนะ
ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆนะฮะแล้วก็ถ้า
ครับ ใช่ดีมาก
มีโอกาสนี้น่าจะแวะเวียนกันมาอีกนะ
สมควร
แล้วกะจะไปดูอีกหลายๆที่นะที่แบบว่าเขาเรียกขึ้นชื่อ
ครับ ใช่
ใช่
ทั้งแม่น้ำซูมิดะทั้งแบบว่าที่โอซาก้านี่ก็รู้สึกว่าจะมีนะครับก็ happy มากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับสนุกกับการใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าโลกใบนี้คือสนามเด็กเล่นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
happy ครับ
Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ไปเที่ยวกันเป็นเด็กกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ บายไปแล้วตบ